อันนี้ป้ายุกสิแพ็คใส่ถุงจ้ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนมาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เก็บผักนำกัน ยอดหญ้าตั๊กแตนจ้าพี่น้อง เปิดมาบัดนี้ปงแตกยอดเยอะเลยจ้าพี่น้องเอ้ย ยอดหญ้าตั๊กแตน เก็บยอดหญ้าตั๊กแตนเอ่อส่งไปให้พี่สาวจ้าพี่น้อง พี่สาวคนไทยเนาะจ้า ว่าสิส่งมาให้เพิ่นตั้งแต่ วันจันทร์แล้วล่ะจ้าบ่ได้มาเก็บลุงจอดพาเขาป่าหาเห็ดจ้าพี่น้อง อืมก็เลยออกมามื้อนี้เนาะจ้า ออกมาแต่เช้าเลยจ้าพี่น้องมื้อนี้เพราะว่า อากาศร้อนร้อนเดี๋ยวนี้อันบ้านป้าอยู่เยอรมันเนาะจ้า มื้อนี้คาดว่า สิสามสิบกว่าองศาบัดนี้พี่น้อง สามสิบกว่าองศาเยอรมันนี่ร้อนร้อนนี่พี่น้องเลย ยอดหญ้าตั๊กแตนถืกน้ำหมอกยามมื้อเช้าโอ้ยงามพี่น้อง จ้ะ ขนาดยามมื้อเช้าแดดจ้า ออกมาเที่ยวนี้ยังไคที่พี่น้องเขาเจ้ายังบ่ทันได้มาอั่นตัดหญ้าเนาะจ้ะ ยังบ่ทันได้มาตัดหญ้าเขาเจ้าตัดหญ้าไปครั้งหนึ่งแล้วจ้ะ โอ้ยเบิ่ง เบิ่งพี่น้องเอ้ยยอดใหญ่ๆดู สาบลาบอยู่หั่นนี่ บรรยากาศหม่องมาเก็บ ผักจ้ะพี่น้อง นี่หม่องนี้จะเป็นทุ่งหญ้าเนาะจ้ะ โอ้ยหม่องหันออกดอกหลายแล้วพี่น้อง เดี๋ยวโอ้ มี เอฟ ซี ถามมาอยู่ว่าไอ้ ดอกเขาเป็นสีใดเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งชัดๆจ้ะ ว่านะพี่น้อง แตกยอดออกมาอีกเบิ่งนี่ห้อยปลายุอันมาเด็ดไหมพี่น้องมั้ง อัน เบิ่ง แตกยอดมาให้ได้เก็บกินอีกโอ้ยสุดยอดเลย เอฟซีว่าบ้านป้าอยู่จะแม่นอุดมสมบูรณ์เนาะ <laughs> จ้ะ บ้านอยู่ป้าอยู่อยู่ชนบทเด้อจ้ะเด้อ ชนบทก็ ต่างจังหวัดนะจ้ะ ฝนตกดีนะพี่น้องอ่ะปีนี้อันฝนดีเนาะจ้ะ มันก็เลยไอ้นั่น ผักก็เลยงามไอ้ได้เก็บกินอยู่นะจ้ะนี่ นี่พี่น้อง อุ้ย ไปกินกับอันส้มตำตำซั่วแซ่บแซ่บพี่น้องนี่ เขาจะ กรอบมันคืออันยอดกฐินบ้านเฮาแม่พี่น้อง เอ๊ะยังเก็บบ่ทันได้หมดอยู่ตัวนี้ว่ามันเก็บหมดแล้ว ว้าวนะ พี่น้องเอ้ย เก็บเที่ยวนี้ก็เขาก็สิแตกยอดมาอีกเด้พี่น้องนี่ ถ้า ถ้าแม่นเขาเจ้าว่ามาตัดหญ้าก่อนก็ มาเก็บกินได้อีกจ้ะ มาเก็บยามมื้อเช้าจั่งซี้ เออผักเขาก็ยังอั่นสดชื่นอยู่เนาะจ้ะเนาะ ถ้ามาเก็บช่วง บ่ายๆนี่ก็ เขาสิเหี่ยวแหมค่ะพี่น้อง จ้ะ โอ้พี่น้องเห็นบ่น่ะ นั่นฮอยป้ายุเด็ดดิจ้ะพี่น้องอะเด็ดเขาแตกยอดมาอีกเห็นบ่จ้ะ นี่ดอกเขาจ้ะ มี เอฟ ซี ถามมาว่าดอกสีใดนี่จ้ะนี่ดอกงามจ้ะ ดอกงามงามพี่น้องสีเขา เอาไปซุปแซ่บแซ่บพี่น้อง อายุไปซุปกินแล้วแซ่บอีหลีจ้ะนี่ เก็บดอกไปนะ เพราะว่าเอาไว้นี่เขาก็บ่ออกลูกพี่น้อง เพราะว่า เดี๋ยวเพิ่นก็มาตัดเนาะจ้ะ มาเที่ยวนี้ออกดอกเยอะเลยจ้ะ ดอกก็ออกเยอะ <laughs> ยอดก็แตกเยอะพี่น้อง อ่าเห็นปะ นี่ดอก นี่ดอกเอาไปซุปใส่อัน ปลาทูไหมพี่น้องแซ่บแซ่บจ้ะ เสียงหมาบ้านนี่อัน ตื่นป้ายุ เอามาเก็บผักหม่องนี้บ่อยากเสียงดังบ่แห้งนิดหนึ่งเนาะ เพราะว่า นี่ข้างบ้านอันนี้เขาเจ้ามีหมาเนาะจ้ะ ยอดหญ้าตั๊กแตนได้เทิงดอกพี่น้องไง ดอกนี่ซุปแซ่บแซ่บจ้ะซุปใส่อันปลาทูใส่ปลากระป๋องไหมคะพี่น้องปลาทูนาเนาะจ้ะ เนี่ยป้ายุเคยซุปกินแล้วแซ่บอีหลีอันนี้ป้ายุก็สิแพ็คใส่ถุงจ้ะ เนาะ ผักขมก็ได้คือกันค่ะพี่น้องผักขมเดี๋ยวแพ็คผักอันนี้ก่อนเนาะ เก็บผักมื้อนี้ได้เทิงผักขมค่ะพี่น้องพอดีแดดฮ้อนฮ้อนป้ายุก็เลยบ่ได้รีวิวอันตอนเก็บผักขมเนาะจ้ะอันฟ้าวเก็บฟ้าวเข้าบ้านนะพี่น้องฮ้อนแฮงอีหลีไปเที่ยวงานไทยไปพ้ออันพี่น้อง เอฟ ซี โอ้ยหลายคนหลายท่านอยู่จ้ะทั้งอยากอาย เอฟ ซี ผู้ให้ <laughs> เอ เอฟ ซี ก็มีแต่ผู้น่ารักโอ้ยเขามาทักขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อไปเที่ยวงานเออไปเที่ยวงานพ้อกันเนาะจ้าเนาะ เอฟ ซี เพิ่นก็จำป้ายุจำลุงจอดได้จ้ะจ้ะพี่น้องเป็นตะหนึ่งใส่ปลาแซ่บพี่น้องเป็นตาอันเอาไปลวกไว้จ้ะนี่ เอฟ ซี เพิ่นว่าแกงอันไอ้เฮ็ดสุกี้หรือต้มจืดก็อร่อยซั่นว่าป้ายุลองเอามาเฮ็ดกินแล้วเด้อจ้ะแซ่บอีหลีนี่จ้ะนี่บ่แม่นว่าแต่เฮาอันเอามาลวกมานึ่งอันปลาเนาะจ้ะเออไปทำเมนูอย่างอื่นก็ได้จ้ะอันนี้ปลาร้าต้อนจ้ะพี่น้องปลาร้าปลาช่อนปลาช่อนปลากะอันปลาช่อนปลานิ่นนี่ล่ะจ้ะเอามาจากบ้านเฮาค่ะพี่น้องญาติป้ายุเพิ่นเฮ็ดแม่พี่น้อง <laughs> เพิ่นอันหาปลามาได้เยอะๆเนาะจ้ะเพิ่นก็มาเฮ็ดปลาร้าเพิ่นเฮ็ดสะอาดสะอาดปลาร้าเพิ่นคั่วเอาหัวออกเมิดเอาเกล็ดออกพี่น้องปลาร้าหอมหอมเอามาบองแซ่บแซ่บจ้ะบัดนี้สิแพ็คของแล้วบัดนี้ค่ะพี่น้องเอออันนี้ผักขมเนาะจ้ะผักขมไทยเอาลงก่อนเออเอาปลาร้าลงก่อนเพราะว่าปลาร้านี่รู้สึกว่าอันใดหนักเนาะจ้ะเฮาก็เอาลงก่อนแพ็คใส่กล่องแล้วก็สิไปส่งไอ้ไปรษณีย์จักหน่อยกับหน้าเห็ดผึ้งหวานแถวบ้านป้าอยู่ก็จ้าสิออกบ่ออกดอกพี่น้องไปหาเลาะเบิ่งเห็ดมื้อวานก็มันบ่มีเห็ดนะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเด้อจ้าเด้อทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่พี่น้อง เอฟ ซี อยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนเนาะจ้า ส่งในเยอรมันนี่ก็ประมาณสองมื้อก็ฮอดครับพี่น้องเนาะ ก็มี เอฟ ซี ถามมาว่าป้ายุอยู่เมืองใดอยู่เยอรมันป้ายุอยู่เมืองดีบวกเด้อจ้าดีบวกเขตเฮสเซินนะจ้า แล้วก็ เอฟ ซี ก็ถามมาว่าป้ายุอยู่เมืองไทยอยู่อำเภอใดอำเภอกันทรวิชัยเด้อจ้าเด้อบัดนี้ป้ายุก็สิไปส่งของกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเด้อจ้าเด้อทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกการติดตามทุกๆคอมเมนต์เด้อจ้าพี่น้องเด้อเจอกันคลิปหน้าจ้า